Teofimo Lopez เผยถึงสาเหตุที่เขาประกาศแขวนนวมในครั้งก่อน โดยล่าสุดนั้น Teofimo Lopez แชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทของ WBO พิกัด 140 ปอนด์และเดอะริง ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเหตุผลที่เขาแขวนนวมหลังจบ fight กับทางจอร์จเทเลอร์ โดยเขาบอกว่าเขาแค่ล้อเล่น ซึ่งตอนนี้เขาจะกลับคืนสู่สังเวียนอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งอีกไม่กี่เดือนเขาจะขึ้นชกกับทางจาเมนออติส ซึ่งทางโลเปสได้ออกมาเปิดเผยกับ Boxing Social ว่า ผมจะยังไม่เกษียณ มันเป็นการแสดงในการประชาสัมพันธ์ก็เท่านั้น สำหรับ Teofimo Lopez เขามีนักชกหลายๆ คนที่อยากขึ้นชกฟาดปากกับเขา ในพิกัด 140 ปอนด์ไม่ว่าจะเป็นเรจิสโบเกส ซูเบียลมาติอัส และทางเดวินฮานีพวกเขาก็ต่างเรียกหา Teofimo Lopez ให้ออกมาฟาดปากกัน แต่ทางโลเปสเองก็ยังนิ่งเฉยกับเสียงเรียกร้องนี้นั่นเอง